โออีซูผู้จัดการศูนย์บริการรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่ บริษัทอีซูซุพรพันธ์ชุมพรอะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนบ่อย ในกลุ่ม FRR สองร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วันนี้อะไหล่ของศูนย์บริการไม่แพงอย่างที่คิด ลบความคิดเดิมๆจากศูนย์บริการไปได้เลย ผมมีอะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนบ่อย สาม รายการมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆ รถบรรทุกในกลุ่มของ FRR ดูว่าอะไหล่สามรายการนี้ไม่แพงอย่างที่คิด ชิ้นแรกนะครับ ชุดซ่อม air dryer หรือสารดักความชื้น ระบบลมของรถบรรทุกขนาดใหญ่ ปกติราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท สำหรับอะไหล่แท้ตีเพชรราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท วันนี้จนถึง สิบห้า มีนาคม ราคาลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สามพันสามร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้น มาชิ้นที่สองกรองน้ำมันเครื่อง ราคาปกติอยู่ที่ แปดร้อยสอง บาท วันนี้นะครับ ลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกชิ้นนะครับ ถูก และอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนตามระยะและสำคัญมากที่สุด คือกรองน้ำมันเชื้อเพลิง หรือกรองโซล่า นะครับ จากปกติอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาท เหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เท่านั้น อีซูซุทำราคาขนาดนี้แล้วเข้าศูนย์กันเถอะครับ ราคาถูกได้ของแท้แถมนะครับ ยังรับประกันอะไหล่ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโล และมีสิทธิพิเศษอีกนั่นก็คือตรวจเช็คฟรี ห้าสิบ รายการ และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดฟรีทุกคัน ยังรับประกันในส่วนของงานซ่อม หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโล อย่าลืมนะครับ รถอีซูต้องช่างอีซูซุเท่านั้น สำหรับคนแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะ ลุ้นรับฟรีแก้วเก็บความเย็น สอง รางวัล และเสื้อยืดสุดเท่จากอีซูสามรางวัล สำหรับวันนี้โออีซูขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ ฝ่ายขายกระซิบมาออก FRR วันนี้ออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังมีดีๆอีกกว่านี้ขับฟรีอีกเก้าสิบวัน สุดยอดครับ